สวัสดีค่ะ Chada Life in Japan นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชิกะนะคะทุกคน ชิกะเคน Japan นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคน ตอนนี้จะพาทุกคนนะคะขึ้นไปสักการะบูชา เอ่อ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่วัด อิชิยามาเดระนะคะ จังหวัดชิกะนะคะทุกคน ก็ช่วงนี้เป็นช่วง เอ่อ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ โคโยนะคะ ใบไม้สีแดงนะคะ ก็ ก็อากาศก็กำลัง จะหนาวนะคะ ไม่ใช่จะหนาว หนาวแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนาะ
พอเราเอ่อเข้ามานะคะ ตรงบริเวณจอดรถเนาะมันก็จะมีร้านอาหารนะคะต่างๆ ร้านโซบะร้านเอ่ออุด้งนะคะ แล้วก็ร้านอาหาร restaurant อาหารญี่ปุ่นนะคะ
ก่อนอื่นเราก็มาดูแมปเลยนะคะทุกคนมาดูแผนที่ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้อยู่นะคะทุกคน โอ้ ใหญ่เนาะ คือทุกคนคะวัดนี้นะคะ ใหญ่มาก <laughs> เมื่อกี้ดูแผนที่ไปแล้วเนาะ คือใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เอ่อ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าวัดใหญ่นะคะ สถานที่ใหญ่ กว้างด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะใช้เวลาในการ เอ่อ เดินแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าวัดนะคะ เอ่อ อิชิยามาเดระนะคะ เนี่ยค่ะ ไซโคกุ ไซโคกุจูซัมบังนะคะ อิชิยามาเดระ นี่ด้านหลังนี้นะคะทุกคน เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางที่สิบ สิบสามนะคะ ใน สามสิบสาม ปางนะคะ ด้านหน้าวัดนี้นะคะ ก็จะมีองค์ อ่า ประตูทางเข้าวัดนะคะทุกคน ก็จะมี เทพนะคะ ทั้งสององค์นะคะ ผู้คอยปกปักรักษา เนี่ยนะคะ สององค์ อืม ขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะเป็นเวลาเปิดทำการของที่นี่นะคะ ก็คือ แปดโมงถึงสี่โมงครึ่งนะคะทุกคน ก็ถ้าประมาณสี่ สี่โมงสี่สิบห้านี่ก็คือทุกคนจะต้องออก ออกจากวัดให้หมดนะคะ <laughs> พอเราเดินเข้ามาได้สักพักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับพักนะคะ เบรก ก็จะเป็นพวก เอ่อ ชากาแฟ ดื่มชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนด้านในนะคะ โอ้ย ท ทางเดินเข้ามาเนี่ยนะคะ ทุกคนมันจะเป็นใบแบบว่าใบเมเปิลเนี่ยค่ะ มันจะเป็นซุ้มนะคะ ถ้าจะเป็นแบบ ถ้ารออีกสักนิดนึงนะคะ อาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยนะ จะแดงสวยเลยนะคะทุกคน มาเร็วไปนิดนึงค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบว่า เออ มันเป็นช่วงนะคะ ว่าต้องเรามา อันนี้จะเป็นช่วงดอกบ๊วยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่วงดอก ดอกกระดาษเหรอคะ ดอกซูซูจินะคะ นี่ใบไม้แดงนะคะ
บริเวณช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายของทางวัดนะคะ แสดง งานต่างๆนะคะ ทุกคน ป้ายกำหนดการอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะแจ้งไว้ตรงนี้นะคะ นะคะ ก่อนเข้าเข้าไปสักการะบูชานะคะ เราก็ต้องซื้อตั๋วเข้านะคะ ทุกคน มีซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ
อันนี้ค่ะ โอ้ยทุกคนตัวใหญ่มากเลย อืม โอ้ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นถ้ำอะไรนะ ให้เราเดินเข้าไปเหรอคะ กุกุรีอิบะ อาชิโมโตะกาสุเบเรอ๋อ กุกุรีอิบะ เราต้องเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้ย ระวังหัวนะคะทุกคน โอ้โห อึ๊บ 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 โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มาก กี่ปีแล้วเราอ่ะ กี่ปีแล้วคะ อิชิยามะเดระ เดี๋ยวจะเราเราจะพาทุกคนนะคะ เดินขึ้นไปเนาะ โอเค ขอเวลาเดินขึ้นไปนะคะ ถ้าจะชัน ตอนนี้นะคะทุกคนเราขึ้นมาอยู่ที่ในบริเวณวัดอิชิยามะเดระแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะทุกคนสวยงามนะคะ ตามอายุนะคะทุกคน เขาบอกว่ามีอายุนับพันปีแล้วนะคะ ก็น่าจะมีการบูรณะซ่อมแซมอยู่เสมออย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยแบบ สามารถที่จะแบบว่าคงความอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมสักการะบูชานะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นอองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ทั้ง สามสิบสาม ปางนะคะ เขาก็จะอัญเชิญมาสักการะบูชาไว้ที่นี่นะคะ เขาไม่ให้เราเข้าไปถ่ายด้านในนะคะ โอเคเราก็ถ่ายด้านนอกเนาะตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางกลางวัดนะคะทุกคน ก็ถ้าไปด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลาที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมปางที่สิบสามนะคะทุกคน ก็ที่มีอายุนับพันพันปีนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเจดีย์นะคะทุกคน แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหอระฆังนะคะทุกคน ตรงนู้น แต่ว่าต้องขึ้นไปด้านบนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลาหลักนะคะ ทุกคนที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือคันนอนสมาองค์ที่สิบสามนะคะ ปางที่สิบสามในสามสิบสามปางนะคะ โอเค ไปสักการะบูชาไปอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคนมาถึงแล้วนะคะทุกคน คือเสียดายจังค่ะทุกคน แบบว่าโคยังไม่โคโยค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นโคโยเนี่ยค่ะ ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีนะคะทุกคน อืม เสียดายถ้าจะมาอาทิตย์หน้านี่ก็จะพอดีสวยนะคะ สงสารอย่างนี้เนาะอันนี้เราได้รับมาแล้วนะคะทุกคน ไอ้สแตมป์ของทางวัดนะคะ เมื่อกี้นะคะเราเข้าไปสักการะบูชาองค์เจ้าแม่กวนอิมออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือด้านในเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดู เอ่อ บริเวณรอบๆวัดนี้นะคะ แล้วก็ชมโคโยนิดๆ <laughs> ชมใบไม้แดงนิดๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะตรงนี้เป็นศาลเจ้านะคะทุกคน สวยสวยมาก ว้าว โคโยโอ้ยเสียดายจังเลยค่ะทุกคน มัน มันแดงนิดเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะคะทุกคน เจดีย์วัด
เดี๋ยวเราไปต่อ <laughs> เดินไปต่อ ไปต่อ หืม ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ อุ๊ย ตรงนี้สวยอะ คือตรงนี้โคโยสวยมากเลย <laughs> แต่ว่ายังไม่แดง <laughs> นี่ นี่ไงเกนจิสึ โอ้โห ไปอีกค่ะ โอ้ย
ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินทางนะคะ ออกจากวัดแล้วนะคะทุกคน แต่ก็เดินนี่ค่ะ เดินชมธรรมชาตินะคะ ออกกำลังกายไปด้วย เดินชมธรรมชาติไปด้วยนะ เออ ก็ดีนะคะทุกคน นึกว่าเป็นดอกไม้นะคะทุกคน มองมาไกลๆนึกว่าเป็นดอกไม้ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เป็น เป็นเม็ดอะไรก็ไม่รู้ เป็นลูกอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ยทุกคนคะ อยู่ดีๆฝนก็ตกลงมานะคะ เดี๋ยว <laughs> ฝนโปรยนะคะ ตอนนี้ฝนโปรย เดี๋ยวเราต้อง รีบกลับแล้ว <laughs> ใครที่ชอบ เอ่อ การท่องเที่ยวนะคะ เชิงธรรมชาตินะคะ ไปวัดศาลเจ้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ